สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูความคืบหน้าของห้องครัวกันนะคะ อันนี้บรรยากาศในห้องครัวนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เสร็จแล้วนะคะก็คือไฟนะคะ ไฟ ไฟแล้วก็ทาสีนะคะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นตรงครัวที่ล้างจานนะคะ ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็จะเทปูนนะคะ กระเบื้อง ปูกระเบื้องนะคะ ตอนนี้กำลังปูกระเบื้องนะคะ นี่ ตรงผนังนี้นะคะก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีดำ ไปชมใกล้ๆนะคะ ขาวนี้ก็จะเป็นไม่ใช่ขาวจั๊วะนะคะ มีเส้นเล็กๆนะคะ เป็นสีฟ้า แล้วก็สีดำก็จะมีลายน้ำตาลนะคะ แจมไปด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลายดอกไม้นะคะ เราจะตัดเพื่อไม่ให้มันเป็นขาวดำนะคะ ก็มีดอกไม้มาแจมนะคะ ข้างบนก็จะเป็นมีตีขอบด้วยนะคะ อันนี้ข้างบนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระเบื้องนะคะ เป็นสีสัน สีส้ม ตรงขอบนี้นะคะ ก็มีตีขอบด้วยนะคะ นี่ข้างล่างก็จะเป็นประตูสีไม้นะคะ นี่ตรงนี้ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะคะ ความคืบหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เราก็จะเทปูกระเบื้องผสมปูนอยู่นะคะ ช่างเจ๋งนะคะ เป็นช่างที่ฝีมือมากนะคะ ทำแบบใจเย็น <laughs> กระเบื้องนะคะ กระเบื้องสวยมาก ห้องครัวนะคะ บางคนก็อาจจะถามว่าโอ้ทำไมสวยงามมากขนาดนี้นะคะ ถ้าเป็นสีอื่นก็ไม่น่าจะเข้านะคะ ต้องเป็นสีคล้ายๆแบบ เป็นปูน เป็นหินเนาะ มันจะเข้มแข็ง นะคะ เข้มแข็ง ดูแล้วแบบ เหมือนคนเนาะ เข้มแข็งค่ะ แต่ข้างบนก็จะมี ลายดอกไม้อ่อนโยนไปด้วยนะคะ ใส่สีสัน ไม่ให้มันมีขาวดำอะค่ะ ตัด มีดอกไม้ด้วยเนาะ เราจะต้องตีฝ้าอีกนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้คือความคืบหน้า คร่าวๆไปก่อน ครัวเดิมนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ย้อนหลังคลิปคลิปเดิมๆนะคะ ที่เคยทำไว้เนาะ ผนังของเราก็จะเป็นสีครีม สีนวลไข่นะคะ สีไข่ สีนวลไข่ไม่ขาวจั๊วะ เราจะไม่เน้นขาวจั๊วะนะคะ ตรงประตูนี้ก็จะมีบัวด้วยนะคะ เขาเรียกว่าติดบัวนะคะ จะเป็นรูปโค้งๆแบบนี้นะคะ โค้งนี้ก็ใช้เวลาหนึ่งวันนะคะ ที่จะทำโค้งตี ตีบัว นะคะ ให้มันโค้งนะคะ ก็ใช้เวลานิดหนึ่ง พอเราเข้ามามันก็จะเป็นประตูโค้งๆแบบนี้ค่ะ ข้างบนก็ตีตีบัวเหมือนกันค่ะ ติดบัวนะคะ เป็นสีไม้สีน้ำตาลสวย สีนี้ไม่เข้มมาก ไม่อ่อนมากนะคะ พอดี และข้างบนนี้ก็จะเป็นพัดลมนะคะ ที่มี ไม้คล้ายๆเป็นไม้นะคะ ในกังหันของเขาจะเป็นสีไม้ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นฝ้าที่แบบเป็นหลุมนะคะ สี่เหลี่ยม ตรงนี้ใช้เวลานานมากนะคะ ที่จะทำเหลี่ยมขัดอะไรก็ใช้เวลา แล้วก็มาตีบัวด้วย ติดบัวก็ใช้เวลา นานเหมือนกันค่ะ กว่าจะออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ย ติดบัวนะคะ สวยมาก ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ เทคนิค เยอะมากเลยนะคะ สังเกตช่างที่ทำ ใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน เนี่ยข้างในก็ติดบัวด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ติดบัวมันก็ไม่สวยนะ เหมือนคนนะคะ แต่งผมสวยแต่ลืมเขียนคิ้ว ปัดตาทาปากใช่ไหม บ้านเราก็เหมือนกันค่ะ เราแต่งแล้วเราก็ทาปากให้เขานิดนึง เนี่ยค่ะ ประตูเดิมนะคะ ช่างเขาขัดให้สี่วันนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ประตูเดิมนะคะ ประตูเข้าไปดูคลิปเดิมได้นะคะ ว่าเขาเป็นสีอะไรเนาะ สวยมากนะคะ อันนี้คือความคืบหน้านะคะ ตอนแรกที่ทำคลิปไว้ก็เข้าไปดูได้นะคะ ว่าเป็นอย่างไร อันนี้กระเบื้อง กระเบื้องนี้จะเป็นสีสันของตรงบ้านนะคะ สวยไหมคะ นี่ มุมกลางๆเลยนะ จุดเด่นของเขา ถ้าเราปูกระเบื้องนะคะ ตรงบ้านน่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเททาไอ้ปูสีเดียวกันใช่ไหม แต่ของเราก็จะอีกแบบนึงนะคะ นี่ อยู่ตรงกลางก็จะสวยมากนะคะ พื้นก็จะเป็นสีไม้ค่ะ เพราะว่าที่สวนปลูกไม้ป่าเยอะ ตอนนี้ช่างก็กำลังจะปูกระเบื้อง แต่คลิปนี้นะคะ ก็สำหรับคนที่รักบ้านเนาะ ชอบทำบ้านตกแต่งบ้านนะคะ ก็ติดตามหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ จะได้เป็นเพื่อนกันดูคลิปตอนต่อไป นี่นะคะ บ้านไม่ใหญ่มากนะคะ บ้านหลังเล็กแต่ก็ทำให้สวยงามนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ที่บ้านทั้งวัน อันนี้ความคืบหน้าห้องครัวแล้วก็บ้านนะคะ ตอนนี้กำลังปูกระเบื้อง ไว้ชมคลิปตอนต่อไปนะคะว่ากระเบื้องของเราจะสวยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าตอนที่เลือกกระเบื้องนี้ก็ใช้เวลาคิดอยู่หลายวันนะว่าจะใช้สีอะไร จะเอาลายอะไร ให้มันเหมาะกับห้องครัวของเราเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ช่างเจ๋งนะคะ ท่านมีความรู้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางการทำงานเกี่ยวกับบ้านนะคะ ต่อเติม ฝีมือมากนะคะ โดยทำแบบไม่ลวกๆนะคะ ทำแบบละเอียดอ่อน พี่เขาก็เอาใจใส่นะคะ เรื่องการทำวัดแล้ววัดอีกนะคะ โดยมี มีเทคนิคนะ ช่างแต่ละคนก็ใช้ฝีมือค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครอยากต่อเติมบ้านหรืออย่างไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้รอดูกระเบื้องนะว่าจะสวยแค่ไหน สวัสดีค่ะ